เหนื่อยยัง นั่งเลยเหรอ เหนื่อยยังคะลูก เออ เวลาเขานอนเราก็อาจจะต้องจัดท่าเขาดีๆ นะคะ อุ้ย มือสั่นนิดหน่อย <laughs> อายุเยอะแล้วอะค่ะ โอเค วันนี้อยากให้ช่วย
ตอนนอนชอบแบบ
ใช่ ตอนนอนเห็นไหม จะเป็นท่าอ้าขาของเขาอะค่ะ มันก็เลยอาจจะอ้าจนชินอย่างเงี้ย นอนนาน ขาอ้านาน <laughs> พอลุก พอลุกยืน อ้าว จำท่าเดิมมาอย่างเดียว เออ อาจจะแบบ ถ้าเราว่างอยู่กับเขาบ่อยๆ แล้วก็เนี่ย อาจจะวันหนึ่งมากกว่าสามครั้งก็ได้ ตอนไหนก็ได้ที่เราว่าง แล้วก็ยิ่งทำบ่อยก็ยิ่งดี แต่ว่าอย่าไปกวนเขานอนมาก <laughs> ที่เขานอนนานอ่ะ ก็เข้าใจ แต่พอลุกมาทำทีเขาอาจจะเจ็บหรือว่าปวดเมื่อยมากกว่าปกติ เนี่ยเนาะ ก็คือเนี่ยจับตรงข้อศอกเขาอย่างนี้นะคะ สองขาที่เดียวกันแบบเออ โยกไปมาเหมือนเล่นเลย ให้แบบน้ำหนักพยายามลงขา ที่ไม่ค่อยดี เออ เออ พอลงขาไม่ค่อยดีมันก็เป็นการบังคับให้แบบ ให้ใช้ไปในตัว หรือว่าให้เอียงไปทางนู้นก็ได้ เออ การเอียงไปทางนู้น ให้ขานี้ลงมา จับดัดเข้าที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือการนอนนานๆ แล้วก็นอนท่าเดิมบ่อยๆ มันก็จะโน้มนำกลับไปคล้ายเดิมได้
ยากเลยเพราะเขาชอบนอนท่านั้น
ยากเลยใช่ใช่ก็เลยบอกว่าอาจจะยากหน่อยแหละเนาะ อาจจะดัดดัดยากนิดนึง แต่ว่าถือว่ามีกิจกรรมเพิ่มเติมระหว่างเจ้าของละกัน ก็ประมาณนี้ ก็หาที่ปลอดภัยหน่อย แผ่นกันลื่นระวังปากไป <laughs> ล้มกระแทกพื้นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย หรือว่าเนี่ยประคองก็ได้ แล้วให้เขาแบบ ยืน หรือไม่เราก็ยกมือข้างหนึ่ง อ่า ยกมือข้าง ข้างหน้า แล้วประคองเอว แล้วก็ยกมือข้างหนึ่ง เอาอันเนี้ย ให้พยายามแตะพื้น พยายามเอียงน้ำหนักให้ไปลงขานู้น ให้เขาแตะพื้นให้มากที่สุด นะ เป็นการฝึกให้เขาแบบเอามือ <laughs> ที่อ้าออกมาลงน้ำหนัก ก็คือยกขึ้น แล้วก็เอียงไป เอียงไป อย่างเงี้ย เออ เอียงไปอย่างเงี้ย ประคองเอว ประคองอะไร ให้เห็นไหม ให้เขาแบบฝึกมาแตะพื้นบ้าง ให้ความรู้สึกในการยืนพื้นบ้าง อ่า มันก็จะเริ่มละ แต่พอมือนี้มาแตะ อันนี้ก็จะหมดหน้าที่ ไม่อยากใช้ อาจจะเจ็บหรือว่าข้อยึดตรงไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องค่อยๆแบบเออเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนค่อยๆเอียง เสร็จแล้วทำสักพักยี่สิบครั้งสามสิบครั้งอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเขาเหนื่อยก็พักให้นอนก่อนเออแล้วตอนบ่ายๆว่างแล้วค่อยแบบยกขึ้น เออยกขึ้นแล้วก็ยกมือขึ้นอย่างนี้เออ ก็เอียงมาหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบอย่างนี้เนาะ จะเป็นสองท่าหลักๆที่ว่าทำได้เองที่บ้าน ขาอื่นโอเคละ ไอ้สั่นๆนี่เป็นปกตินะ โอเค
มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่พยายามดีไซน์เสื้อ
อืม
แล้วก็ใส่ให้เขา มันจะช่วยแบบไม่ให้อ้ามากขึ้น
เออมันจะมี
เสื้อเสื้อที่ที่ยาวหน่อย
ยางไหม
เอายังไงก็ได้ให้เขาไม่ไม่ไม่ขัดกับการใช้ชีวิตนะเพื่อพยุงไม่ให้มันอย่างนี้บางตัวชี้ชี้อย่างเงี้ยเลยนะ
เราเอาโคแบนพันได้ไหมล่ะ
มันจะการใช้ชีวิตมันจะจะไม่โอเค
กลัวรัดใช่ไหม เออเออ
หาเสื้อที่บางๆแล้วเขาไม่ร้อนแล้วใส่เหมือนกับเป็นเสื้อสามส่วนนะให้ให้ขามันดัดเข้าอันนั้นคือจะเป็นวิธีหนึ่งอันนี้คือเป็นระบบโครงสร้างเขาเขาแบบเสียหายตามอายุเขาค่ะ
มันเอียง อ่า
แต่ว่าเราสามารถทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นได้
เสื้ออะไรเหรอพี่แขนกระบอกเหรอแขนชิดอกชิด <laughs> เสื้อดึง
เสื้อเสื้อเสื้อเหมือนกับเสื้อยาวๆอ่ะเสื้อกันขนร่วงอ่ะแล้วก็คือดัดไม่ให้มันไม่ให้มันก่างออกมากอะขานะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ไม่ให้มันดีดขึ้นนะเจ้าของสามารถใช้ตัวนั้นช่วยได้
อืมอืม ประดิษฐ์เองตัดเอง
ประดิษฐ์ประดิษฐ์แล้วเอาบางๆแล้วกันเพราะว่าขนเขาหนาเดี๋ยวเขาร้อนเป็นฮิสโต
ที่มันจะแบบ ดึงแขนแบบ
ใส่มาเลยเลยตรงนี้เลยค่ะเลยตรงนี้เลย
เออ
เอาแต่ข้างนี้ก็ได้ข้างอื่นเอาสั้นก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันร้อนมากเพื่อเป็นเหมือนกับเป็นการดามอ่ะเพราะว่า
ดึงดึง
เพราะว่าถ้าหมอกายภาพเขาจริงๆอ่ะเขาจะใช้พวกวัสดุยึดยึดแต่ว่ามันจะเหมือนกับทรมานเหมือนกับเขาจะผูกเข้ามาให้มันให้มันโยงไว้อะ
อยู่ตลอด อืม เออ อย่างเช่นถ้าขาอ้าใช่ไหมเราก็จะมีเชือกอ่ามัดขานี้กับขานี้ให้แบบอยู่ในระยะที่พอเหมาะเป็นเชือกเขาเรียกว่าเป็นเชือกที่มันยืดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ขามันอยู่ข้างๆกันตลอดอย่างเงี้ยไม่ให้ไปไหนหรือว่ารวมทั้งแขนเนี่ยหมออาจจะเอาเชือกหรืออะไรผ้ายืดอะค่ะมัดเอาไว้แล้วก็ ค้างอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเขาเดินเขาก็จะติดอันนี้ผ้ายืดก็คืออ้าขาไม่ได้ ก็เป็นการดึงไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพียงแค่ไม่ให้มันเป็นเพิ่มขึ้นนั่นแหละส่วนแคลเซียมอ่ะถ้าจะให้มันหายไปคงรื้ออ่ะคงต้องเข้าไปผ่ารื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยอายุมันไม่คุ้มไง
ทำไม่ได้ อืม
ก็ต้องใช้วิธีเนี้ยวิธีหมอเขาเนี่ย
เออนี่แหละ ขยโยกขยโยกก่อน <laughs> เออ
วิธีหมอกับหาเสื้อดีไซน์อะค่ะเหมือนกับพยุงไว้ให้มันให้มันไม่ไม่ถ่างขึ้น มันเป็นท่านอนเขาค่ะ
อืม ใช
ถ้านอนแล้วนอ่นนานๆแล้วนอนเพลิน ไอตัวขาก็เลยผิดรูปไป
ใช่แบบนี้แบบนี้ ทำกายภาพรอบเช้าไปเลย